สำหรับครั้งนี้นะคะก็เหมือนกับเรามากางเต็นท์ โดยที่ไม่ได้นัดหมายนั่นเองล่ะค่ะ อันที่จริงอ่ะก็แค่ตั้งใจจะมาเยี่ยมพี่ชายนะคะที่สวนพักใจนายพิสุทธิ์แคมป์อีกเช่นเดิมล่ะค่ะก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการถ่ายขึ้นมาก็เลย เราก็ใช้เป็นมือถือถ่ายแบบเรียวๆเพื่อจะมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะ ที่นี่นะคะ ก็เหมือนเคยค่ะ สวนพักใจนายพิสุทธิ์แคมป์เจ้าของสวนก็คือพี่พิสุทธิ์ หรือชื่อเรียกที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลวงตานั่นเองนะคะ ที่นี่ค่ะ วังน้ำเขียว แหล่งโอโซนอันบริสุทธิ์แล้วก็ธรรมชาติที่ยังสวยสดงดงาม อุณหภูมิเฉลี่ยของที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า องศาเท่านั้นเองนะคะ
บริเวณที่เรากางเต็นท์ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนพักใจนายพิสุทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นสวน เขาเรียกว่าเป็นสวนทำใจมากกว่านะครับ คือเจ้าของสวนเขาเป็น พี่ชายที่ใจดีน่ารักนะครับ ผม เป็นเจ้าของอ่าร้านขายอุปกรณ์ เต็นท์นะครับในแบรนด์ของ เค ทู ตอนนี้เราก็มาอาศัยพื้นที่ของเขานะครับ ตรงนี้เป็นวังน้ำเขียว อากาศดีทีเดียว นะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นการกางเต็นท์อยู่นะครับ ซึ่งจะมีการ ขึงไฟชีตนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นทีเดียวนะครับ ประมาณสักหกโมงกว่าแล้วนะครับ แต่แดดก็ยัง อันนี้หลวงตาก็จะทำการกางเต็นท์นะครับ ซึ่งเป็น กางกุฏินะครับ อันนี้คือเจ้าของร้าน เค ทู สามพันนะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายที่น่ารักนะครับ คือไม่ขายให้ใครนะครับ กูขายให้เพื่อนกับน้องอย่างเดียวนะครับ เออขายคนอื่นจะรวยก็เลยขายให้เพื่อนกับน้องๆนี่ครับ หลอกขายให้ใครไม่ได้ก็หลอกขายให้เพื่อนกับน้องๆนี่แหละครับ นี่แหละครับ ตัวเป็นๆนะครับ พี่ชายที่ใจดีน่ารักนะครับ ถ้าใครคบก็คบนะครับ ส่วนผมจะเลิกคบกันแล้วนะครับ
ไม่ครบแล้วครับ
ผมไม่คบกันแล้วนะครับ บ้านหลังนี้เป็น บ้านเขาเรียกว่าอะไรครับ หลวงตาครับผม
Rooftop เต็นท์ครับ
rooftop เต็นท์
rooftop
rooftop
เต็นท์
อ๋อ กางง่ายไหมครับตัวนี้
กางง่ายครับ ถ้าไม่เมา
<laughs> กางง่ายถ้าไม่เมาเก็บแล้วครับ
เก็บก็ง่ายครับสิบห้านาที
ถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่แห้ง
ครับ
โอเคครับ
สิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีนะครับอ๋อ
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอน ส่วนใหญ่ไม่นอนนะครับกางไว้จะนอนข้างล่าง
ถ่ายรูปครับ
กางไว้ถ่ายรูปแล้วก็นอนเมาก่อนนะครับ
เมา
เพราะว่าไม่มีปัญญาขึ้นบันไดครับ มันมันสูง
ขึ้นไปแล้วลงมาฉี่ยาก
ก็เลย <laughs> ก็เลยนอนไม่ข้างล่างนี่แหละครับ อันนี้นะครับก็คือมันโยกอยู่ใช่ไหมครับมันจะนอนไม่สนุก คือนอนเอากันไม่สนุกอ๋อนอนนอนนอนอะไรนะ
นอนนอนไม่สนุก
นอนไม่สนุกให้โอเคคือหลังอ่าบันไดมันใช่ไหมครับ
ครับมันไม่โยกเลยครับ
อ๋อเราต้องปรับบันไดให้มันพอดีให้มันกึ่งกึ่งกันว่างั้นนะครับ
ให้มันเกินกันครับ
อ๋อคือคือพื้นดินมันไม่เท่ากันมันไม่เกึ่งกันมันก็จะโยกเยกอ๋อตรงนี้มันเป็นอุปสรรคในการนอนก็ต้องปรับตรงบันไดเราขึ้นนี่นะครับนะ
นอนแล้วเรานอนไม่สบาย
อ๋อ
สบายตัวพอเราพลิกตัวปุ๊บมัน
นอนนอนกอดกันนอนเอากันเอ้ยนอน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 นี่นะครับอืม ไม่สบายคิง ราคาเต็นท์ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
อยู่ประมาณเบ็ดเสร็จ กลมๆก็ประมาณสี่หมื่นครับ
รวมติดตั้งรวมอะไรทุกอย่าง
ตั้งรวมแหลกรวมเต็นท์
อืม
มีอะไรก็คุยกันได้ครับราคา
ติดต่อมาได้ที่
เพจพิสุทธิ์แคมป์นี่
เพจสุดแคมป์เลยนะครับนะโอเคนี่คุณคิดจะขายของอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ขายของไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ้างคนออกครับ
<laughs> โอเคครับผม
เย็นวันนี้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างจะปลอดโปร่งแล้วก็บรรยากาศดีเลยทีเดียวละค่ะ แต่ใครจะคิดล่ะคะว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยก็จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียว ตอนแรกเราก็ไม่ได้กางฟลายชีทไว้เพื่อที่จะเตรียมรับกับฝนตกนะคะ ก็เลยมีการกางฟลายชีทเพื่อที่จะนั่งพักผ่อนทานข้าวทานอาหารเย็นกันอย่างทุลักทุเลอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเรากำลังทำการกางไฟชีตเพื่อทำการหลบฝน นะครับ ตอนนี้ฝนตกก็แต่ว่าหนักไหมหนักเลยทีเดียวแต่ข้อดีคือมันไม่มีลมนะครับผม สดๆนะครับเรียวๆกันเลยนะครับเวลานี้ ปล่อยเลยนะครับปล่อยเลยนะครับ
คืออยากให้น้องมาลำบาก
ผมผมลำบากทั้งชีวิตแล้วครับผมอยากสบายครับผม
อยากสบายไปอยู่คุกครับ
โอ้ยยาข้าวก็มีกินฟรีใช่ไหมครับ
จากข้าวไปเป็นฟรีตื่นเช้ามาเคารพธงชาติตอนแปดโมงครับสวดมนต์นอนกันทุกวันครับ
เออ โอเคครับผมอย่าดีกว่าครับผม
ครับ
ขวางเข้ามา นีโน่ ตวัดออกมาครับด้านนอกสุด มาที่ครับ
ตอนนี้กองไฟเราดับแล้วนะครับโดนฝนถล่มไปณเวลานี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับแต่ก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่นี่ก็คือสภาพ เต็นท์ของเรานะครับที่ ทำการจะนั่ง ทานข้าวเย็นกันนะครับก็ตามที่เห็นนะครับสภาพ เรียวๆดีครับสนุกสนานบรรยากาศแบบนี้หาได้ยากครับผมเพราะว่า <laughs> คือการหานอนที่ไหนมันก็นอนได้ครับ แต่ว่าบรรยากาศเรานานๆจะมาเจอฝนอย่างนี้ด้วย แล้วก็ อากาศที่เย็นๆชื้นๆอย่างนี้นะครับพระอาทิตย์ก็เสร็จเรียบร้อยผลงานของ หลวงตาครับผม
ครับเปียก
คือผมไม่ได้
เปียกหมดเลยครับ
คือผมไม่ได้ช่วยเฮียอะไรแล้วครับ แต่ว่าผมเป็นกำลังใจให้เฉยๆครับผม ผมเป็นผมเป็นผู้ชมที่ดีครับผม ให้กำลังใจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ด้วยสภาพฝนฟ้าที่ ตกหนักเกือบทั้งคืนนะคะ เราก็เลยต้องเข้านอนกันก่อน เลยไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมานั่งร่วมวงเสวนา หรือว่าพูดคุยครื้นเครงกันสักเท่าไหร่ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ล่ะค่ะ แต่ก็เย็นสบายทีเดียว ก็จะมีการนั่งดริปกาแฟทานกันสบายๆทานอาหารเช้ากัน โดยคนที่ทำหน้าที่เป็นบาริสต้าก็หลวงตาของเรานี่เองล่ะค่ะ
เป็นการดริปกาแฟนะครับของหลวงตา วันนี้ก็จะได้ประมาณสักสองแก้วหลวงตาบอกให้ฟังนะครับ หลังจากที่หลวงตา ออกบิณฑบาตตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็กลับเข้ากุฏิมาดริปกาแฟให้ญาติโยมได้ทานกันนะครับ อรุณสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งครับผม เรามาดื่มกาแฟกัน โดย ร้านกาแฟชื่อดังนะครับ แห่งสามพรานตอนนี้ย้ายมาเปิดสาขาที่สวนพักใจในพิสุทธิ์แคมป์นะครับผม อ่ารับดีคอฟฟี่บาร์ ตอนนี้ชงโดยหลวงตาพิสุทธิ์นะครับ วันนี้เรามาดื่มกาแฟกันยามเช้าที่วังน้ำเขียวนะครับ อากาศดีดีนะครับ ผมสูดโอโซนกันยามเช้า สุดยอดครับผม ขอบคุณหลวงตาพิสุทธิ์นะครับ หลับดีคอฟฟี่บาร์
จะว่าไปนะคะ สุขใดไหนเล่าจะเท่ากับเราได้เดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ หลายๆคนก็ชอบที่จะเดินทางมาแคมปิ้ง หลายคนก็ชอบที่จะเดินทางไปสูดโอโซนในที่ต่างๆ เราก็เหมือนกันค่ะ เราชื่นชอบในการแคมปิ้ง แล้วก็การเดินทางไปสูดโอโซน สำหรับความหลงไหลในธรรมชาตินะคะ ของพวกเราเนี่ย การที่จะออกมาชื่นชมธรรมชาติหรือสภาพแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเราแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมที่จะรักและก็หวงแหนธรรมชาติ เพื่อที่ธรรมชาติเนี่ยจะได้อยู่กับเราตลอดไปค่ะ